ฝึกไปเถอะฝึกถ้าถูกวิชา ถูกเราวิชาทำมา มันจะยากก็ยากขนาดไหนมันไม่คุ้นหรอกค่อยๆทำไม่ค่อยคุ้นๆทำเหมือนเราเวลาพูดน่ะมันอาจจะพูดสเปซสปะไปเรื่อยๆแต่วันนี้กำลังตีเข้ากรอบว่าทุกครั้งพูดจะต้องมีคำนำเรื่องสุดจบคำนำต้องเร้าใจมันอึดอัดนะบางทีอ่ะแต่ค่อยๆทำไปเถอะเดี๋ยวจนเกิดความเคยชินแล้วมันทุกอย่างมันจะเป็นการง่ายหมดเกิดเรื่องการพูดนะ ต้องเพียบพร้อมแพรวๆและก็พรั่งพรู ต้องเตรียมให้เพียบและก็พร้อมใช้ ยังไม่พอต้องพรั่งพรูออกมาด้วยถึงเวลาพูดต้องปุ๊บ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 อย่างเงี้ยแพรวๆก็คือโอ้โหต้องลูกเล่นลูกฮามีการประดิษฐ์ประดอยมีการใช้เสียงจังหวะการพูดบางคนพูดพูดมาโอ้โหดีมากเลยแต่พอถึงจังหวะจะเน้นกรสุดท้ายดันใช้จังหวะที่ยืดยาดมันเสียรสหมดเลยเขาเข้าใจผิดว่า ต้องการจะดึงให้มันช้าลงแต่ช้าลงเขาไม่เน้นคำอ่ะคุณพูดดังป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 ังเพราะท่านพุทธคำพูดกล่าวไว้ว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่มึงทำไมไม่ใช้จังหวะเมื่อกี้วะ มา slow motion ทำไมเขาอยากจะดึงจังหวะเพื่อเน้นแต่เสียงมันไม่เน้นไงมันกลายเป็นยานแทนที่บอกว่าดังคำกล่าวที่ว่าเขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดูส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลยอย่างเงี้ยมันยังเน้นส่วนโลก <laughs> อย่าไปรู้ เจอเยอะมากเลยผมปรากฏสมมติเจอเขาสอนมายังไงกัน ปัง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 แหมกำลังฟังอย่างมันเลยสุดท้ายตายตอนจบมันพลาดไปเขาเข้าใจผิดกับการ